สวัสดีค่ะทุกคน มาเบิ่งเขาขนเฟืองเด้อพี่น้อง จ้างเขาเด้อนี่ ก้อนละ 7 บาท ค่าขน นี่พนักงานขน ตรงนั้นเต็มแล้วนะคะ ก็เลยย้ายมาอยู่บนคอกควายเลย เต็มคอกควาย คอก ควายก็เอาไปไว้อยู่ทุ่งนาเนาะค่ะพี่น้อง
เอาก้อนละ 12 บาท
อันนี้เขาให้จังไดล่ะ อายุ คนเขาให้จักบาท
นี่นะ 7 บาท
ให้ 7 บาท พุ้น ทางพุ้นก็ขนคือกัน ป๊าด สุดยอด หมดแล้วบ่นี่ ทั้งหมดเท่าใด 430 ก้อน บัดนี้ควายก็สิไปไว้อยู่นาหั่นล่ะ บัดนี้ สิถมดิน เออ ขนเอาไปอยู่นาแล้วเนาะ ถมดินแล้วก็เฮ็ดคอกอยู่นา เอา เอา เอา
ที่ว่า อย่าฟ้าว
บัดนี้เขาให้หมู่โตจักบาทจังซี่
ฮะ
บัดนี้เขาให้หมู่โตจักบาท
หาร
หาร
ค่าไปค่าน้ำมันออก
ค่าน้ำมันเขาเอาเท่าใด
ฮะ แล้วแต่แล่นจักเที่ยว
อ๋อ เที่ยวละจักบาท ดีได้นี่มันบ่ค่อยใหญ่ ปีกายนั่นใหญ่แฮง ยกก็บ่ได้ ยกก็หลุดออกหมด
แม่แต๋ว ผ้าใครอยู่ในเครื่องผ้าแม่แต๋ว
เออ กำลังซัก
ถือรูปเรืออะไรบ้าง
ขน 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 อะไรครับ
โอ้ ยกนิ้วให้
อุ้ม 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 เอ้ย เขาทำอะไรกัน เขาทำงานครับ เขายกฟาง เขายกเฟือง ซุมื้อฉลาดแฮงเนาะ เอาเหล็กใส่เอา ตะกี้ยกยศขี้แตกขี้แตน
แตกนี่ลง
ไปดูข้างในว่าเต็มไหม
เอาว่างขนาด เต็ม เดี๋ยวไปงานใหม่อยู่
เต็มมันคอกควายไหม โอ้โห ครึ่งคอกควายเลย มาดูเฟือง นี่ตรงนี้ตั้งแต่นี่นะคะ คอกควาย ตอนนั้นก็ที่ไว้เฟืองประจำ เต็มเลยนะคะ พนักงานค่ะ จบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ